สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เจอกันที่ทะเลพุมเรียงนะครับอันนี้
หาดแหลมโพน้องเจี๊ยบ
หาดแหลมโพธิ์น้องเจี๊ยบอ่ะอันแรกเลยน้องเจี๊ยบแนะนำครับ
หอยหลอดค่ะ ขึ้นชื่อของสุราษฎร์ผัดฉาอร่อย
ผัดฉาอร่อยครับท่านผู้ฟังผมซื้อไปแล้วหนึ่งถุง
ใช่ แล้วก็มีหอยหวานนะคะ หอยสับเค็ด
อ่ะขอโชว์
ของดังของที่นี่เนื้อล้วน
โชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อยน้องเจี๊ยบขอน้องเจี๊ยบโชว์ของหน่อย
ๆนี่ของเด็ด เอ่อ นี่ น้องเจี๊ยบจะผ่าให้เรียบร้อยนะคะ เนื้อล้วนๆ
อืม
รสชาติหวานอร่อยมาก
กิโลครึ่งเหรอน้องเจี๊ยบ
แม่ค้าก็หวานนะคะพี่
น้องเจี๊ยบนี่โลครึ่งเหรอโลครึ่งเหรอ
โหลเซคีดค่ะ
โลสี่ขีดใช่ไหมเนื้อล้วนๆใช่ไหม
อืม ภาษาใต้กิโลสี่ขีด
กิโลสี่ขีดเกือบกิโลครึ่งครับ
ค่ะ
อ่า
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท เนื้อล้วนๆนะ
ใช่ ราคาไม่แพง
คราวนี้ใครหาน้องเจี๊ยบ
แฟนหาค่ะ
แฟนน้องเจี๊ยบเลย
ใช่
เอาเมียเป็นแม่ค้าแฟนเป็นชาวประมง
ใช่ แฟนเป็นคนท่าฉางนะคะ
โอ้โหของแท้ เอ้าแฟนคนท้าช่างตายแล้ว
แต่น้องเจี๊ยบสาวแหลมโพค่ะ
น้องเจี๊ยบสาวแหลมโพแฟนนามสกุลอะไรครับเนี่ย
อร่อย จันทร์สว่างค่ะ
จันทร์สว่างโอ้
แต่น้องเจี๊ยบนามสกุลแก้ววิเชียร
แก้ววิเชียร
จ้ะ
เออโเอ้ยมาประกบมาลูก
ค่ะ นี่แหละของเด็ดของพุมเรียงของ
อ่ะเดี๋ยว
สาวแหลมโพ
เรายังเรายังขายกันไม่หมดครับ แค่สองหอย มันยังมีหอยอย่างอื่นอีกนะครับ
มีลูกปัดก็มีขายนะ
อ๋อลูกปัด
ลูกปัดพระราวดีของศรีวิชัยค่ะ หายากนะ
อ๋อ
เป็นของเก่าของแก่ของพุมเรียงนะคะ
อืมของพุมเรียง น้องเจี๊ยบติดต่อน้องเจี๊ยบยังไง
ใช่
มีเบอร์ไหม
มีค่ะ
มีไลน์ไหม
ไม่มี LINE น้องเจี๊ยบไม่เล่นไลน์
มีเบอร์เอาเบอร์อะไรน้องเจี๊ยบ
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
สามสามแปด
สามสามแปด
หกสี่สี่สอง
หกสี่สี่สองเบอร์น้องเจี๊ยบใช่ไหม
ค่ะ ถ้าต้องการก็โทรหาได้นะ
อ๋อ เดี๋ยวติดต่อกันได้
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเจี๊ยบขายของต่อ พี่ว่าหอยยังไม่หมด
จ้าขอบคุณค่ะ จ้า
ได้แค่สองหอย
มีอีกเยอะ
มีหอยเสียบไหม
ใช่ มีดิ
หอยเสียบนี่เป็นหอยที่อยู่ชายทะเลแล้วก็ใช้วิธีดองน้ำปลานะครับ
นี่ ดองซีอิ๊วขาวอร่อยมาก
อ่านี่
อันนี้เป็นของหอยเสียบนี่เป็นหอยโบราณนะ
อ่าใช่ เป็นเป็น
คนแก่นิยมชอบ
ใช่เป็นของกินโบราณ
ทานกับข้าวสวย ข้าวต้มร้อนๆอร่อย
อาถูกต้องเลยข้าวสวยข้าวต้มร้อนๆ
ของเด็ดเลยค่ะ อืม นี่แหละ
เอออุ๊ยตัวจริงสวยขึ้นกล้องนะแม่
ของ ใช่
ขึ้นกล้องมาก
เด็กใต้อย่างนี้แหละ
เออเด็กได้ก็
ตัวดำแต่จริงใจนะ
ตัวดำแต่ใจ
ใช่
อืม คราวนี้
นี่แหละหอย
อา เดี๋ยวดูสินค้าชัดๆ
โอเคนะนี่แหละของเด็ดเลย
เสียดายแดดหมด น้องเจี๊ยบ คราวนี้หอยนางรม
หอยนางรมต้องเอาของพี่มาโชว์
เอาเอาได้ๆพี่ซื้อไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อ นี่คือ อ่า ชุดสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ชุดสุดท้าย
อันนี้เป็นหอยนางรมนะคะ
โอ้
ตัวขนาดสามกินนะคะพี่ขายราคาไม่แพงค่ะ
ตัวขนาดน่ากิน อันนี้คือหอยนางรมธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่หอยเลี้ยงด้วย
ไม่ใช่หอยธรรมชาติ
โอ้
ตัวขนาดสามกินเลยค่ะ สดสดจริงๆนะ
อาสดๆนี่
ต้องไม่สดน้องเจี๊ยบไม่ขายพี่
ผม 100 บาทเอง ถูกจนอึ้งไปเลย
ใช่สองกระปุกหนึ่งร้อยบาท
เออ ผมซื้อไปแล้วชุดสุดท้ายครับ
ใช่
ใครจะซื้อเสียใจด้วย
อร่อยมาก
อ้าวแล้วมีหอยอะไรอีกเจี๊ยบนี่
มีแค่นี้แหละหมดแล้วใช่ขายดีทุกวัน
ขอดู หมดแล้วเหรอ ไหนดูดิชุดชุดหอยนางรมมีอะไรบ้างมีหอยนางรมสองกระปุก
ใช่ แม่ค้าปากหวานพี่ขายดีเป็นธรรมดา
โอ้ธรรมดา
ใช่
จีบลูกค้าระทวยเลย มีน้ำจิ้มกับชะอม
หอยก็ขายดี ลูกปัดก็ขายดีนะ
อย่างงั้นอ๋อลูกปัดขายดีใช่ไหม
ใช่
ลูกปัดน้องเจี๊ยบให้จากไหนน้องเจี๊ยบ
น้องเจี๊ยบเหรอคะ รับเขามาค่ะ
อ๋อ รับเข้ามา
แบบที่ใส่อยู่เหรอคะ
เขามาใช่ เวลาเขามาขายเราก็ซื้อไว้
อ๋อ
ซื้อไว้ขาย
ซื้อไว้ขายใช่ไหม
เพราะว่าชอบลูกปัด
อา
ทองไม่ค่อยชอบ
เส้นเท่าไรครับเนี่ยราคา
ประมาณ 4-5,000 น่ะค่ะ
4-5,000ของเก่าแท้เลยใช่ไหม
ใช่ แต่ก็บางทีก็ถ้าเป็นของใหญ่ก็ราคาแพงนะ
โอ้ของใหญ่ราคาแพง
หลักแสนก็มี
ชิ้นหายาก
50,000-60,000 ก็มี
50,000-60,000ก็มี
แต่ที่คอประมาณ 50,000
เฮ้ย พูดเล่นพูดจริงเนี่ย
จริง
50,000เหรอเนี่ย
ใช่ เจี๊ยบขาย 2 เส้น 50,000
โอ้โฮสองเส้น50,000
ของแท้ทุกเม็ด
เออ ของแท้ทุกเม็ดเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าของปลอมเราไม่ขายของไม่ดีเอามาคืน
อืม
รับคืนค่ะ
อาๆ รับคืนใช่ไหม
จริง
ของน้องเจี๊ยบแน่นอนจริง
ใช่ค่ะ
เขามีวิธีการเช็คไหมว่าของจริงและของปลอม
ต้องมีแม่เขาเขา
มีสิเขามีกล้อง
อา
มีกล้องส่องรู้
ส่อง
อาก็จะดูเป็น
เหมือนพระเหมือนพระอะเนาะ
ใช่
เออเหมือนพระ
ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะกินกระจก ถ้าเป็นของปลอมเนี่ย จุดไฟมันติด
อ๋อ ใช้พวกหล่อมา
เราดูรู้ คุณเล่นลูกปัดมันดูรู้ ดูออก
อา เหมือน
เราหลอกกันไม่ได้
เป็นความรู้ว่าว่า
แต่ว่าบางคนมันหลอกขายก็มีนะ จริง ต้องดูให้ดีค่ะ แต่สำหรับหนู
อืม
หนูจะไม่หลอกลูกค้า เราได้ขายแบบความจริงใจค่ะ เราไม่หลอก
อืม
ถ้าต้องการก็โทรหาเจี๊ยบได้ จริง
ได้ เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้
เมื่อวานโทรแบบ
แล้วก็
เมื่อวานซืนอะขายได้ 2 เส้นนะ
จริงเหรอ
จริง
กี่หมื่นน้องเจี๊ยบ
ขายไป 4,000 เอง
โอ้โฮ
จริง
ขายของถูก
โอ้โฮ
ของแพงเก็บไว้ใช้เอง
เขามาจากนครน่ะค่ะ
อ๋อ
มากัน 2 คน
อืม
อีกคนหนึ่งเด็กนคร อีกคนเด็กสุราษฎร์
อ๋อ เด็กสุราษฎร์ใช่ไหม
อืม มันชอบลูกปัดไง
เออ
ขี่รถแบบ เอ่อ สไตล์ Harley บิ๊กไบค์อะ
อ๋อ พวกแนวนี้เลย
ใช่ พวกเพื่อชีวิตอะ
ที่นึกออกเลยเออๆๆ
สไตล์ ช เพื่อชีวิตอะไร
เออตะกี้ก็มากันหลายคันเลยสไตล์เพื่อชีวิต
ซื้อหอยด้วย ซื้อลูกปัดด้วย โอ้โฮ ดวงดีมาก
โอ้ น้องเจี๊ยบบอก
สุดยอดใช่
ฟินเลยเมื่อวาน
ลาภปากน้องเจี๊ยบ เลย
ลาบ
ไม่กล้า
นี่ครับ สินค้าของน้องเจี๊ยบนะครับ
ใช้ได้
ใช้ได้
เกรดเอค่ะพี่
เกรดเอผม
ถ้าของไม่ดีหนูไม่ขายพี่
ครับผมซื้อไปแล้วสามรายการ
ใช่
ขอบคุณน้องเจี๊ยบที่ลดราคาให้พี่โบ้
จ้ะ เราคนไทยด้วยกัน
ครับ เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้เดี๋ยว
ถ้าเป็นที่อื่นลดไม่ได้นะจะบอกให้
ส่งลิงก์มา จริงเหรอ
จริง 10 บาทมันก็ไม่ลด
ครบ เออ10บาทมันก็ไม่ลดจริงๆๆ
จริง แต่ของเจี๊ยบอะลดให้ อื้อฮือ 100-200 ก็ลดได้
100-200 ก็ได้ใช่
มันอยู่ที่ใจอะพี่
ของถูก ถูกใจแม่ค้าแล้วเดี๋ยวแม่ค้าลดเอง
ใช่ ขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณ
ครับขอบคุณน้องเจี๊ยบมาก สวัสดีครับ